ดำเนี่ย เอาละครับ อย่า อย่านะ ชนดิ น่าฮักเถอะวะ อีหล่าก็น่ารักเถอะ โอ้ย นอ สวัสดีครับผม วันนี้มาเจอกับผม SOMCHAI ELE มาดูบักเด็กกะโปกปลูกหญ้ากันครับ ไม่ใช่ปลูกหญ้า ว่าผิด มาดูบักเสกมันพรวนดินนะครับพ่อแม่พี่น้อง มึงขยันเหรอวะ โอ้ ทรงผมแต่ละคนแบบเท่เลยครับพี่น้อง นี่แม่งคือพรวนแน่นี่มัน โอกาสของผู้กล้า
เกินไป
เดี๋ยว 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 บอ เดี๋ยว เดี๋ยว บอ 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 โอเคนะ เขียนแล้ว เออ เออ เฮ้ย
เกินไป
มันเกินไปดอก
เสื้อมันซักแหม
เออ เดี๋ยวแซวก็ซักดิบอ ตาแตก ตาแตกแล้ว เออ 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 วะ ไม่เป็นไร
เปื้อนบ่
โอ้ย เท้าผมอะสะอาด เออ สะอาดยิ่งกว่าพระเจ้าอะ ดู ชึบ โอเค ไปปลายเล็บพอ ไปครับ ติดตามชีวิตบักเสก ชีวิตคนเท่ ทรงผมก็เท่ อย่าดูจากข้างหลังก็เท่แล้ว ดูไก่เนี่ย โอ้โหครับ ไก่ได้วิ่งหนีหมดเลย ข้างในก็ยังวะ เฮ้ย นั่นมันบักโต้งหรือเปล่าเนี่ย เพราะว่าจะเอาไปต้มกินนะ ข้ามีให้โอกาสเจ้ามีชีวิตอีก 100 ปี พอดีข้าตาย เฮ้ย บักควาย ควาย ควาย ควายเอ้ย ควายน้อย ควายใหญ่ เฮ้ย จับกูเฮ็ดหยังวะบักอันนี้ เฮ้ย เอาเลยบ่ เอาเลยบ่ เอาเลย เอาเลยบ่ สิเอาเลยบ่ เฮ้ย เฮ้ย มันมาอีกแล้วบักอันนี้ เฮ้ย มันมาเฮ็ดหยังวะ มาหยัง ใส่หญ้าอยู่ไส มาให้กินดิ มาให้กินแหน่ ดูควายน้อยดีกว่า ไปดูควายน้อย โอ้ ขยันครับ ขยันครับ สองคนนั้นขยันมากเลยอ่ะ ตบมือไปที ตบมือไปสองที อันนี้ก็ควาย อันนี้ก็ควาย ถ้าเป็นคนอีสานเขาชอบเรียกว่า โอ๊ย ติดอ่าง คนอีสานเขาชอบเรียกว่าควายนะครับ แต่ถ้าเป็นภาคกลางก็ควายครับผม เฮ้ย สิซนบ่เฮ้ย ดมเลย เหม็นนะวะ หัดปรับกลิ่นปรุงตีนของสิเด้อ เอ้ย เข้มเถอะวะ ถึกใจคัก พอ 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 มาลงมาเลียทำไม ออกไปดิ อย่าซน อย่าซน อย่าซนเด้อ หนี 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 หนีแบบนี้ โอ้ย เฮ้ย นี่มันควายนี่หว่า น้องบุตตองบุตตูมมันชื่ออะไร ควายเผือกครับ ชื่ออะไรเนี่ย หาชื่อหยัง เฮ้ย ยังมาจับข้า ยังมาจับ บักนั่นนี่บอกยากวะ แหม เฮ้ย เอาละครับ ควายน้อยรุมผมแล้วครับ พ่อแม่พี่น้อง เอาละ โอ้ ขี่ควายน้อยอยู่นะครับ ล็อกคอไปแล้ว ไป เออ ไป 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 ไปไหนนะ ไปดูควาย เฮ้ย ควายสองตัวจ้องหน้ากันครับตอนนี้ กำลังจ้องกันอยู่ครับ จ้องกันเป็นไก่ตาแตกแล้วครับจังหวะนี้ โอ้โห ดมดากครับ ดมดากผมแล้ว แสบเนาะ แสบเนาะ เอาคัก เอา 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 มันเป็นยังไงจริง เอา เอาแม่ เอา เอา กิน เอา ให้กินนี่ เอา แสบหลาย สิแสบหลาย คือหญ้าแล้ววะ ไอ้เนาะ ไอ้ มากินมา ไม่กินยังแสบขนาดนี้ซีดเอ้ย ถอดกางเกงกินเลยไป พอ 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 พอแล้วไป กินบ่ได้ ย่างตามยังเว้ย พอ เฮ้ย นายให้คุยเหรอวะ ครับ ควายสองตัวจ้องกันอีกแล้ว เฮ้ย อิหยัง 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 บักน้อยนี่อิหยัง แก้มนี่ เฮ้ย ทำอะไรอะเฮ้ย เอ็งทำอะไรแม่ตัวเองเฮ้ย เฮ้ย หยังเสียกูกินเขาสิเฮ้ย บักอันนี้มาหยังวะ เฮ้ย เอาอีกแล้ว อันนี้เอาอีกแล้ว ดมได้อีกแล้ว เอาอีกแล้ว ให้ดมนะสิ ให้ดมไหมนะ ให้ดมเนี่ย เอาละครับ เอาละครับ อู้ ค่อย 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 ค่อยตื่น ค่อยตื่น เฮ้ย เอาแม่ เฮ้ย อย่าแนมหนาสิได้ อย่าแนมหนาแล้ว แนมหนาใครอยากหาเรื่อง เอาละครับ ได้แล้ว ลูกเขาจะกินอะไรผม เอา จะกินยัง เอา เอาครับ เอา จะกินอะไร เอา อ้าย ไปกินเนาะ อย่าลุม อย่าลุม อย่า เออ เอาคัก เสือเปื้อนมาแล้ว เอาคัก เสือเลียนอีก เอา เฮ้ย กล้องไม่ได้กินเหรอวะ เอาแล้ว ควายสองตัวรุมผมแล้ว อย่านะ อย่านะ อย่า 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 อย่าซน อย่าซน นี่ ยิ้มแน่ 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 เฮ้ย เขาเข้าหน่อยอยู่ เอาลงแล้ว พอซา พอซา สะดมซา สะดมซา สุดใจคัก เอาคัก เอา วันนี้มาหยังวะ เฮ้ย ง่วงเหรอวะ กูง่วงเลยสิ กูหาหม่องนอนบ่ได้ เฮ้ย มาผิดเวลาเด้นี่ เย้ เย้ เฮ้ย ยืนนิ่ง เฮ้ย ยืนสงบนิ่งครับจังหวะนี้ แค่ได้จังสิได้นอนวะ น่า หาหม่องนอนแน่สิได้ ก็ง่วงหลายสิ ง่วงหลาย เออ สิมาหมกอิหยังนี่ห้วย ฮะ เป็นจังไหน มันเป็นแล้วกางเกงตัวนี้ เอา หยุดเลย หยุด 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 ควายเอ้ย ควาย ควายแล้วมันมีสี่ขา ควายเดินมา มันทำหัว ปุ๊บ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  มันทำหัว ปุ๊บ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  เอ้ย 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 อย่ากัดนิ้วสะดักสิแด้ ได้นอนบ่น้อมื้อนี้ ได้นอนบ่ สงสัยเมื่อคืนน่าจะไม่นอนแล้วนี่ เฮ้ย คือมักเลียแท้ตัวนี้จริงๆเป็นอีหยังฮะ มันแสบสิมันแสบ ให้เลียหน้าบ่ได้บ่มันแสบหลายอะนะเว้ย มันแสบมันแสบ สิหนีไปไสสิหนีไปไส งานน่ะยา ยาสิยา รอสิยา รอสิแหน่รอแหน่เอาไปกินเอาลองมึงเอา โอ้ย แสบขึ้นหยาแล้ววะ เอากินเออกิน พอแล้วพอแล้วไปปิดช่องหน่อยปิดช่องหน่อย แล้วก็ กะ ขอฝากช่องให้บักซิดด้วยนะครับ อัน สิหนีไปใส่วันนี้เว้ยสิหนีไปใส่บักอันนี้แหม รอเนี่ยเออจอดจอดจอด กะฝากช่องให้บักซิดด้วยครับ อัน SOMCHAI ELE ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ถ้าอยากเห็นผมอีกก็ SOMCHAI ELE นี่แหละครับเอ้ยแสบเอ้ยกินน้ำเนี่ยเอ้ยมือนี่กินกันได้เนี่ยเฮ้ยสวัสดีครับ